ทองคำนี่ มัน sideway อยู่อย่างนี้ ทำไม sideway มันมีเหตุผลนะฮะทำไมมันถึง sideway ถ้าเราดูเทรนขาขึ้นของทองคำเนี่ยนะเทรนใหญ่ลากจากอันนี้ไปถึงอันนี้ นะเทรนเล็กก็จากตรงนี้เล็กๆเนี่ยนะไปถึงอันนี้ เรามาลองลากเทรน เล็กดูก่อนเพราะเราไม่ไม่เล่นไกลนะ ก็จากอันนี้ ไปถึง อันนี้ที่สูงสุด เนี่ยเทรนของเรานะฮะนี่เป็นเรทที่วิ่งมาอย่างเงี้ยนะฮะคราวนี้ ดูจากอันนี้ มันมันออกไปจาก resistance อันนี้เป็น support มันก็ถึงต้อง sideway เข้ามานะฮะทำไม sideway ตรงนี้ไม่หยุดมันยัง sideway ต่ออีก นะฮะต้องไปดูเทรนใหญ่ เทรนใหญ่นี่ก็ดูจากอ่า top เนี่ยมาถึง bottom อันนี้ นี่เทรนใหญ่ นะฮะ เนี่ย มัน extend ออกไปในในอันเนี้ยในในใน support resistance เนี่ยมันต้องกลับเข้ามาใหม่มันจำเป็นนะเพราะฉะนั้นมันถึงเกิดอาการ sideway เป็นธรรมดาไงก็ไม่ไม่มีอะไรนะฮะเราก็มาดูอีกทีซิว่า sideway อันเนี้ยมันน่าจะหยุดตรงไหน นะฮะ คำตอบก็คือมันเข้ามาถึงตัว support ของมันแล้วมันก็หยุดได้แล้วตรงนี้ตรงไหนก็ตามใจมันเถอะก็ดูตรงนี้มันก็ทำ high low high low ขึ้นไปแล้วเตรียมตัวจะขึ้นแล้ว เห็นไหมฮะเตรียมตัวจะขึ้นแล้ว ตอนนี้มาเราลงมาถ้าเราจะวัดเนี่ยอ่าอันนี้มันก็ได้หนึ่งสองนะฮะ อันนี้หนึ่งสอง A B C D E มันก็ครบแล้ว A B C D E เนี่ยครบ wave แล้วที่จะเป็น sideway เป็น pennant เป็นธงสามเหลี่ยมก็เรียก pennant ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมเขาเรียก flag เป็นธงธรรมดา อันนี้ตามตาม formation ของมันเนี่ยมันครบแล้วแถวนี้ตรงนี้น่าจะเป็นจุดซึ่งเริ่มขึ้นได้สักที นะครับก็รอมันขึ้นอยู่ นะครับแต่ว่าตอนนี้มันมันมันพักตัวยังไม่ยอมขึ้นแต่รอมันขึ้นอยู่ตรงนี้น่าจะขึ้นนะลงอย่าง bullish อยู่นะ bullish ถึงนี่เนี่ยถึงถึงเส้นนะเนี่ย ที่ support become resistance เนี่ย น่าจะได้เห็นเท่าไหร่อ่ะอ่า สามพันห้าร้อยยี่สิบเหรอตรงนี้ประมาณนี้ นะฮะ น่าจะขึ้นไปชนนี้เราพักอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นทองคำนี่ก็ยังอยู่ในโหมดซึ่งยัง bullish อยู่ตามเดิม ขึ้นไปเรื่อย ยังไม่มีวี่แววจะเปลี่ยนเป็น downtrend นะครับขึ้นไปเรื่อย target ก็อยู่ตรงนี้ข้างบนแถวนี้ นะฮะระยะสั้นส่วนระยะยาวไปอีกลิบเลยครับไปอีกไกลเลย ทองคำก็เป็นอีกหนึ่ง commodity ที่ซื้อได้ครับตรงนี้ซื้อไปเลย ได้ ความเสี่ยงต่ำมากครับซื้อไปเลย
ครับ
แต่หลายคนที่หลายคนที่เขาเล่นเงินนะฮะ
โอเคนะครับ
silver เพราะว่ามันมันเคลื่อนไหวรุนแรงกว่าทอง
อืมอืม
อย่างเช่น silver ตอนเดือนยูเนี่ยตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้ นะฮะมันลงมาอยู่ในแท่แล้วมันขึ้นไปแตะเส้นนี้ละเห็นไหมถ้าทะลุขึ้นเนี่ยไปเลย silver เนี่ยมาก่อนทองคำ
อืม
ทองคำที่บอกว่ามันจะขึ้นมาแตะตรงนี้ฮะ silver แตะละ นะฮะแล้ว silver เนี่ยระยะยาวมันมันเคลื่อนไหวมันน่าสนุกกว่าทองคำเยอะเนี่ย นะ ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องเล่นทองคำอย่างเดียวก็ได้เพราะที่ใน ที เฟกซ์ เองเนี่ย silver ก็มี นะฮะหรือจะทองคำก็มีทองคำห้าสิบบาทใช่ไหม silver เท่าไหร่กี่ร้อยบาทก็ไม่รู้ช่างมันเถอะก็ซื้อในนี้ได้ silver แต่ silver มันขึ้นแล้วเห็นไหมฮะมันนำทองคำ นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูเล่นทองคำอยู่นะฮะอ่าก็ ตอนนี้ก็ เอ่อตอนนี้ก็เนี่ยก็ sideway รออยู่อย่างนี้ทองคำรอการระเบิดขึ้นอันนี้ นะฮะในขณะที่ silver ระเบิดไปแล้ว ถ้าเราเห็นว่าสองอันเนี่ยไปด้วยกันเรื่อยๆนะฮะเพียงแต่เหลื่อมกันนิดหน่อยนะฮะเราก็ค่อนข้างจะเชื่อว่าเฮ้ยทองคำน่าจะตามไปเพราะ silver มันนำหน้าไปแล้ว นะฮะ silver น่าสนใจตอนนี้เนี่ยมันมันมีอะไรก็ไม่รู้ ซึ่งมันเป็นการเคลื่อนไหวที่ค่อนข้างจะรุนแรงของ silver นะฮะอาจจะระเบิดก่อนทองคำก็คอยดูกันต่อไป
ครั้งแรกของการเปิดเผยเรื่องราวของตำนานที่ยังมีชีวิตที่ผ่านวิกฤตมานับครั้งไม่ถ้วนด้วยความมุ่งมั่น ความหวังและการไม่ยอมแพ้ The Crisis Teller หนังสือที่จะจุดไฟและเติมแรงบันดาลใจ ด้วยปรัชญาของชายเดินดิน ที่จะทำให้เราทุกคนเชื่อว่าชีวิตที่ล้มได้ก็ลุกขึ้นมาได้เช่นกัน
เหมาะกับทุกๆคนที่อยากจะหาประสบการณ์ชีวิตของใครสักคนที่ล้มและแล้วก็วิธีที่จะลุกขึ้นมาได้ยังไงแล้วระหว่างที่ล้มเนี่ยจะทำยังไง
สั่งซื้อหนังสือ The Crisis Teller ตามลิงก์ในแคปชั่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้